เซรั่มน้องฉัดครับ ท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณกิตติพัวถาวรสกุลครับประธานบริษัท พี เอ็ม Center จำกัด ในชุดราตรีกับธีมคอนเซ็ปต์ของ Metallic Silver พร้อมด้วยมงกุฎประจำจังหวัดและถ้าเกิดทุกท่านพร้อมแล้วเราไปพบกับพวกเธอกันเลยครับ ใจด้วยนะครับกับชาร์ลอตออสตินนะครับมาร่วมแสดงความยินดีครับและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับมามิเทเรซ่าครับ ได้ให้เกียรติในการร่วมถ่ายภาพกับผู้จัดการกองประกวดคนใหม่ครับเรียนเชิญครับ เชิญน้องๆทุกคนนะครับขยับมาใกล้ๆได้เลยนะครับ และน้องๆทุกคนเข้าซีนถ่ายภาพได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้องๆขยับมาใกล้ๆได้เลยนะครับ เอาละครับ The One and Only นะครับมองที่กล้องหลักของเรานะครับ ด้านหน้านะครับหนึ่งสองสามย่อ และต่อไปนะครับจะเป็นทางผู้สนับสนุนได้ครับขอเชิญนะครับตัวแทนผู้บริหารจากทางดีเดนครับเรียนเชิญครับ เอาละครับ เดี๋ยวทุกท่านนะครับมองที่กล้องครับหนึ่งสองสาม ต่อไปเรียนเชิญนะครับผู้บริหารจากทางเคจีดอครับ ต่อไปครับขอเรียนเชิญคิตตี้คาวาอี้ เอาละครับและต่อไปขอเชิญนะครับผู้บริหารจากทาง Ladies ต่อไปครับ ที คิว เอ็ม ครับ ต่อไปครับขอเรียนเชิญคิตตี้คาวาอี้ เอ็ม จี ไอ Hall เอาละครับมีใครเพิ่มเติมอีกไหมครับคุณเกียรติพี่นิวเชิญเลยครับ พี่นิวเชิญเลยครับอ่ะออมเชิญเลยครับคุณออม
ออถือออไลท์ถือ
เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการจัดงานของเรานะครับกับ Welcome Ceremony and Press Conference ครับ
น้องหยก น้องหยก
พริมย่ออีก ย่อเอาย่อ
ลงเลยค่ะ อ่ะทุกท่าน แถวหน้าย่อนะคะ สามสองหนึ่งย่อ ข้างข้างหลังยังไม่ต้องชูข้างหลังยังไม่ต้องชู
ก็เดินเขาย่อแต่หลินต้องเย่ง
ชูนิ้วค่ะชูนิ้ว สูงสูง
เพิร์ดสูงอีก สูงอีก
อ่ะพี่บิว ลองกองประกวดอ่ะ อ่ะเด็กๆขอถ่ายรูปอีกรูปหนึ่งค่ะ รองผู้จัดการกองต้องการหนึ่งรูปค่ะทุกคน
นู่นเขาเดินไปอยู่นู่นแล้ว
เออเขาดาวกันนี้แล้วค่ะ
หน้าพี่ฟ้า
ขาใครแข็งก็เอาจ้ะ สุดท้ายแล้วนะ บีบค่ะถอยหลังหน่อยลูกถอยหลังหน่อยค่ะ แถวแรกย่อ น้องๆข้างหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาอยู่ถ้าถ้าจะย่อได้ขนาดนั้นมาข้างหน้านี่เลยก็ได้ลูก อ่ะมาย่อลงไปแถวหน้าย่อลงไปเลยลูกคุกเข่าก็ได้อ่ะชุดมันได้ไหมไม่ไม่สวยเอาลุกลุกลุกเขาบอกไม่สวย เอาแล้วลุกเลยได้ พี่พี่คะตั้งกล้องห้าสี่สามย่อค่ะ ยิ้มจ้ะลูก ยิ้มจ้ะมองกล้องให้ครบนะคะ กล้องมีอยู่ห้าร้อยตัวลูก
เดี๋ยวไปข้างหน้ากัน
อ่ะ relax relax พอไหมคะ